บรรยากาศ เปิดห้องนะครับ สวัสดียามเช้านะครับ สวัสดียามเช้านะครับ มาพบกันอีกเช่นเดิมครับกับทีมงานปลาป่นช่างแก้ว เจ้าของปลาป่นไม่ได้มาด้วย <laughs> ไอ้นี่
นะตอนเช้าเนี่ย
ใช่ป่ะ เหลืองไม่เหลืองมาแล้วว้าวว้าวว้าว โอ้โห มาบรรยากาศพบกันยามเช้าครับ กับน้องลีโอ เดี๋ยวปลา เดี๋ยวเราค่อยปล่อย น้องลีโอ ปล่อยสายลอยอ่ะ จะปล่อยปะ ปล่อยสายลอยอ่ะตรงนี้ปลาใหญ่ชอบเข้านะ
ตรงนี้นะ
ใช่ เอาเบ็ดที่ลุงไตผูกให้ที่ให้มาเมื่อคืนน่ะ ขาดไปแล้วเหรอ ต้องใช้สลิงครับตรงนี้ เดี๋ยวสายเอ็นเดี๋ยวอินทรีกินไอ้พวกประสาทกินขาดนะ
ใช้สลิง
สลิงอ่ะ ใช้สลิงมัด นั่นดึงสองทีตรงเนี้ย ได้ไปตัวแล้วขาดทิ้งได้ทิ้ง เดี๋ยวแดดออกสว่างสว่างดีๆเดี๋ยวก็ กินปลา ใช่ปะ ไอหีเข้าหีออกอะเนี่ย หีเข้าหีออก ทิ่มทิ่มเก็บเก็บปวดปวดแต่เวลาย่างทอดอร่อย ทอดตั้งเก็ดนะ
เอาไหมเนี่ย
เอาสิ อร่อยนี่ไม่ใส่ตะกร้าข้างหลังนะ กอมาเลยอย่าหวานอย่าหวานดิ เดี๋ยวมันเข้าหิน กอไปกอไป กอไป กอขึ้นไปกอขึ้นมา อย่าหวานอย่าหวานกอมา เลยมาเลย เก๋ามาเก๋าปะ
ไม่รู้อ่ะ
ฮะ ตื้อๆปะล่ะ อะไรวะ ขาวขาว ขาวขาวตัวใหญ่ๆ โอ้กอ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 หางบวง หางบวงหางบวง กอกอแล้วไปใกล้ๆเลยกอใกล้คายลงตรงๆลูก เอื้อมไปเอื้อมไปไปจับเอา โอเค ยกไปเลย แจ๋ว ปลดเลยลูกปลดเลย ผ้าจับ เอาผ้าเอา น้องโยนผ้าเลยอ่ะ
เปิดไม่ได้
<laughs> โอ้ยตะกั่วใหญ่ๆมีก็ไม่เอา แจ๋วแจ๋วแจ๋วเก๋าเก๋าเก๋าลายใช้ผ้าจับเลยมันแข็งนี่ น้ำมันเบาแล้วเริ่มกินแล้วล่ะเฮ้ย เฮ้ย ไอ้คันดีๆก็ไม่เอามาตก
นี่แหละชอบ
ไม่ชอบ วิ่งเข้าวิ่งออกก็ชอบ เนี่ยดูเขานี่ยกทีละสองทีละสองนี่ปลาเก๋าอ่ะ
เอ้ย ไหน
น้ำมันเบาแล้วกินแล้วปลา
โอ้เขา
เฮ้ยอะไรไอ้เก๋าหรือยักษ์ดูดีนะ
<laughs>
ว่าจะเป็นไอ้ยักษ์นะ เก๋า โอเค
อยากกลัวโกรธ
ผ้าจับ คีบหลังมันแข็งเดี๋ยวมันสะบัดมันแทงเนื้อ เก๋าไหมเก๋าว้าวเก๋าเก๋า ปลาเก๋า โอ้เก๋าเก๋า
ดาวดาวดาวเทีย